ประเภทของเซต สามารถแบ่งประเภทของเซตได้ 3 ประเภท 1. เซตว่าง เซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิก เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ หรือสัญลักษณ์นี้ ตัวอย่างเช่น เซตของตัวอักษรที่เป็นสระในภาษาอังกฤษ ซึ่งอยู่ในคำว่า rhythm เขียนแบบแจกแจงสมาชิกได้เป็นเซตว่าง ซึ่งมีสมาชิก0ตัว 2. เซตจำกัด คือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเป็น0หรือจำนวนเต็มบวก ตัวอย่างเช่น เซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 10 เขียนแบบแจกแจงสมาชิกได้เป็นเซตของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง 9 มีจำนวนสมาชิกเท่ากับ 9 ดังนั้นเซตว่างก็เป็นเซตจำกัด 3. เซตอนันต์ คือเซตที่ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกของเซตได้ ตัวอย่างเช่น เซตของจำนวนเต็มลบที่หารด้วย 2 ลงตัว เขียนแบบแจกแจงสมาชิกได้เป็นเซตของลบ2ลบ4ลบ6ไปเรื่อยๆ ประกอบด้วยสมาชิกมากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกของเซตได้ จงระบุประเภทของเซตให้ถูกต้อง ข้อ 1 เซต M ประกอบด้วยสมาชิก 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ดังนั้น ข้อ 1 เป็นเซตอนันต์ เพราะประกอบด้วยสมาชิกมากมายนับไม่ถ้วน ข้อ 2 N เป็นเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง และ x มากกว่าลบ2แต่น้อยกว่า 2 ดังนั้น ข้อ 2 เป็นเซตเซตอนันต์ ข้อ 3 O เป็นเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 0 ดังนั้น ข้อ 3 เป็นเซตว่าง เพราะเป็นเซตที่ไม่มีสมาชิกเลย ข้อ 4 P เป็นเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงที่ x ยกกำลังสองน้อยกว่า 0 ดังนั้น ข้อ 4 เป็นเซตว่าง ข้อ 5 T เป็นเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก x โดยที่ x เท่ากับ n ยกกำลัง3และ n เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 100 ดังนั้น ข้อ 5 เป็นเซตจำกัด เพราะเป็นเซตที่มีจำนวนสมาชิก เป็นจำนวนเต็มบวก